คือถ้าจะกลับคุณณัฐวุฒิไม่เชื่อว่าเพียงแค่พรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้ง แต่ว่ายุคคุณยิ่งลักษณ์ก็พยายามจะทำมาแล้วนะ ออกกฎหมายพรบนิรโทษกรรม
แล้วมัน แล้วมันเกิด
มันมันต่างกันตรงไหนกับถ้ายุคถัดไปเพื่อไทยชนะเลือกตั้งอาจจะมีความพยายามทำแบบนั้นอีก
ปรากฏการณ์วันนั้นนะหนึ่งกฎหมายไม่ผ่าน
ครับ
สองนะครับ โทษนะครับสมมุติว่ากฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนั้นผ่าน ผมยังไม่แน่ใจเลยว่านายกทักษิณจะกลับไม่กลับ คือนายกทักษิณการจะกลับมาประเทศไทยเนี่ย มันไม่ได้คิดแต่เรื่องคดีนะ ในทัศนะผมเนี่ยมันต้องคิดเรื่องความปลอดภัยมิติอื่นการที่จะบอกว่าพรรคเพื่อไทยได้สองร้อยห้าสิบได้สามร้อย
ออกกฎหมายอ่ะสมมติ
มันทำไม่ได้แบบนั้นแหละครับ
ง่ายๆขนาดนั้น
ครับ
แต่คุณณัฐวุฒิก็ไม่ปฏิเสธว่าถ้าจะทำแบบนั้นมันต้องคล้ายๆเป็นกึ่งๆฉันทามติของผู้คนจำนวนมาก นี่หรือเปล่าถึงเป็นภารกิจที่ต้องใช้
คือ
ชื่อคุณหญิงพจมานเข้ามา
ผมว่าเราอย่าพยายามไปจัดวางคุณหญิงพจมานอยู่ในสถานะที่จะเป็นเงื่อนไขในหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองของประเทศเลยเพราะว่า ความขัดแย้งในสังคมไทยในการเมืองไทยวันนี้ มันท่วมท้นพ้นตัว อดีตนายกทักษิณไปมากแล้วมันเป็นความขัดแย้งกันทางโครงสร้างอำนาจ วันนี้มันไม่ได้เป็นคำถามว่าใครจะเป็นรัฐบาลเพื่อไทยหรือพลังประชารัฐใครจะเป็นนายกอุ๊งอิ๊งหรือประยุทธ์แต่วันนี้เนี่ยคำถามข้อใหญ่ก็คืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศมันต้องเป็นของใคร ระหว่างประชาชนทุกคนเท่าเทียมกันหรือคนบางคนบางกลุ่มบางฝ่ายไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกระบบการเมืองถามว่าท่านอยากกลับบ้านไหมแน่นอนอยากกลับ
ครับ
ไปถามลูกถามเมียก็อยากให้กลับแต่ว่าไม่ใช่ว่านึกอยากก็ทำได้
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นรัฐบาลแลนด์สไลด์แล้วทำได้ วันนี้สังคมไทยมันต้องพูดกันว่า คนไทยที่ยังอยู่ต่างประเทศนี่มันมีเป็นจำนวนมากนะที่ได้รับผลกระทบจากการต่อสู้หรือความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศยังมีคนไทยอีกจำนวนมากอยู่ในเรือนจำยังมีคนไทยอีกจำนวนมากได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งนี้ นี่ต่างหากคือสิ่งที่เป็นความจริงที่ต้องมองกันแล้วมองจากมุมของรัฐบาลเพียงอย่างเดียวไม่ได้ กองทัพคิดยังไงล่ะเครือข่ายองคาพยพของฝ่ายอนุรักษ์นิยมอำนาจชนชั้นนำต่างๆทั้งหลายคิดยังไง ตรงนี้มันเกินกว่าความเป็นคุณหญิงพจมานไปมาก แล้วแก้ปัญหาโดยโฟกัสที่ตัวนายกทักษิณเนี่ยความขัดแย้งทางการเมืองก็ไม่จบนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น
ครับเดี๋ยว